เป็นนายกเทศมนตรี ใน ในสมัยกล่าวคำต้อนรับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับสมาชิกในก็จะสังเกตว่าเทศบาล ที่เทศบาลศรีราชาตามกำหนดต่างๆนะครับเราเองเป็น ประธานสภา ตั้งแต่ปีห้าสี่ ที่อาจจะอยู่เดียวไม่มีใครดูแลนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ โรงพยาบาลสมเด็จพญาไทและก็สมิติเวชนะครับก็สามารถที่จะเป็นเครือข่ายภาคี นะครับมีสัญญาณก็สามารถใช้ ซี บี ดี เยอะหน่อยในการรักษาได้ นะครับซึ่งสัดส่วนแล้วก็แล้วแต่ความเป็นของโรคการดำเนินการของโรค
ต่อเนื่องกัน สามสิบสาม ปีครับ โดยไม่มีเว้นวรรคเลยนะครับ ลำดับต่อไปรองนายกเทศมนตรีอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านรอง ลำดับต่อไป ในส่วนของสภาเทศบาลตำบลกบินทร์ รองประธานเทศในส่วนของสมาชิกสภาเทศลำดับต่อไปดาบตำรวจสุวรรณภูสกุลสมาชิกสภาเทศบาลครับ ลำดับต่อไปร้อยตำรวจเอกซึ่งดำรงตำแหน่งวันสุดท้ายของเทศบาลตำบลกบินทร์นะครับวันพรุ่งนี้จะกลายเป็น ปลัดพาณิชย์ครับ ผู้อำนวยการกองช่างผู้อำนวยการส่วนพบ
นะครับก็อย่างที่ท่านได้ได้พูดไปนะครับว่าปัจจุบันนี้เหลือแค่สองคนนะครับเมื่อเมื่อสมัยที่แล้วเหลือสองคนเหมือนกันคือ